สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกๆท่านนะครับคลิปนี้นะลุงเจียวฟิชชิ่งนะจะมาแบ่งปันนะความรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการใช้เหยื่อแตกตัวเร็วนะแล้วก็ ฟุ้งดีนะแนะนำให้ใช้รำละเอียดนะครับเป็นหลัก นะแล้วก็ เติมขนมปังนะครับ นะจะเป็นตัวช่วยเสริมนะ โดยอัตราส่วนที่เหมาะสมคือ ดังนี้นะครับอัตราส่วนรำละเอียดนะครับแล้วก็ขนมปังป่นนะสำหรับเหยื่อแตกตัวเร็วนะ ส่วนผสมดังนี้นะครับ รำละเอียดนะ 70% ขนมปัง 30% นะครับ ให้เราคิดกันอย่างนี้นะครับในอัตราส่วนนะแบบชั่งตวงแบบง่ายๆนะครับ รำ700 กรัมนะครับขนมปังป่น300 กรัมนะครับนี่คือ 70-30 นะครับ นะ เหตุผลของอัตราส่วนนี้นะครับ ผมจะอธิบายดังนี้นะครับ รำละเอียดนะมีเนื้อ บางเบา นะครับฟุ้งง่ายทำให้เหยื่อแตกตัวเร็วขนมปังจะช่วยให้เหยื่อนั้นมีเนื้อนะครับที่จับตัวดีขึ้นแต่ไม่แน่นจนเกินไปนะถ้าเราใส่ขนมปังป่นเยอะเกินไปนะครับนะถ้าเราใส่เยอะมากเกิน 50% มันอาจจะทำให้เหยื่อนั้นติดกันแน่นจนเกินไปนะครับแล้วก็ทำให้แตกตัวช้าถ้าอยากให้เหยื่อแตกตัวเร็วกว่านี้นะครับให้ลดขนมปังลงนะหรือเราจะเพิ่มรำหยาบเล็กน้อยนะครับเคล็ดลับเพิ่มเติม นะครับถ้าอยากให้เหยื่อนั้นนะครับแตกตัวเร็วขึ้นนะครับให้ใส่กากมะพร้าวคั่วนะครับหรือแกลบข้าวโพดนะครับเพิ่มเข้าไปอีก 10% ถ้าอยากให้เหยื่อฟุ้งในน้ำนะครับ ให้ใส่แป้งข้าวโพดเพิ่มเข้าไป 5-10% หรือต้องการเหยื่อแตกตัวช้ามันคงยังแตกตัวอยู่เรื่อยๆนะครับให้เรานั้นนะครับเพิ่มขนมปัง เพิ่มขึ้นไป 40 หรือ 50% นะครับ อันนี้อัตราส่วนนี้นะครับ ก็ยังยืนพื้นอยู่ที่ 70-30 นะครับนะ อันนี้พอจะเข้าใจกันหรือเปล่านะครับสรุปสั้นๆเลยนะครับถ้าเน้นแตกตัวเร็วใช้รำ 70% ขนมปัง 30% นานาลองใช้สูตรนี้ดูถ้ามีอะไรต้องปรับเปลี่ยนก็มาบอกกันอีกทีนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับกับนานานักตกปลาหลายๆท่านนะครับเนาะที่ยังไม่ทราบอัตราส่วน บางคนก็ยังใช้อัตรา1 ต่อ 1กันอยู่ลองปรับดูนะครับใครที่ไม่เข้าใจก็ลองกลับไปฟังกันใหม่ นะครับ
อ้าวเสียมาแล้วเหรอ
เดี๋ยวในคลิปหน้านะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ